เกี่ยวกับป๊าป๊ามาลองก่อนวันนี้ตื่นสายไม่ทันไฮโรไซมาสส่งลูกไปโรงเรียนด้วยกันทุกวันนะคะปกติเขาจะมาส่งให้คนเดียวแหละแต่เราก็มาส่งด้วยกันนะคะรักลูกไงรถบัสมาแล้วนะคะนี่เป็นบัสประจำทางนะคะอากิโออิตาล่าเฉยกามาตินะ

ลากันายบายปาปะยูว่าสก <c oughs> ีดูนะรถมาจอดตรงที่ทิ้งถังขยะ <c oughs> เราก็จะขี่รถตามหลังกันแบบนี้ทุกวันนะคะหลังจากส่งลูกเสร็จนะคะเราก็แยกย้ายกันไปทำงานนะคะแงกวถึงที่ทำงานแล้วขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ ที่ทำงานนะคะไม่ต้องกลัวจะผอมนะคะเพราะว่ามีของกินมาแบ่งกันแจกกันกินอย่างนี้ตลอดเลยนะคะวันนี้ก็เป็นไอติมนะคะที่อ่าหน้าร้อนก็จะมีคนส่งมาให้ทุกปีเลยนะคะก็จะเป็นไอติมอันนี้นะคะไส้ถั่วแดงนะคะอร่อยมากๆเลยนะคะไอซิมันจูนะคะเป็นรูปดอกไม้นะคะอร่อยแนนก็ชอบนะคะมีตอนเย็นแข็งอยู่นะคะกินไม่ได้

หมักนะคะแช่ในหมักไปนีค่ะหมูที่หมักไปนะคะ これも入れてだから大丈夫だよって言うたでしょ、うんうん、<laughs> いいんじゃねそう大丈夫入れていい匂い

一一枚一枚出るのまだ入ってない結構入ってないところあるかとここか <laughs> 一番大きいのにだよ消した方がいいよね。 นั่นแอบแช่ผลไม้เย็นๆไว้นะคะเดี๋ยวไปพอกับลูกกินกันเลยเจวะคุณมโนเซียนโบมเเตยอคาจังโอนใช่นอทนเต้ยีเยอะทานเต้ยอน่อนี่อนีนีอนนน่อะ おいしいですか。甘い？ここがあるからあんまりおしく。ないあの畑の菓子屋さんの畑のやつ。違うりんご。違うりんごじゃないよ。<え>なし。Yes <シ>。なしでした。あいしい？酸っぱ

ส้มเม้นต์ใช่ไหมสาเม้นต์สามดูกทไมูกทไปไทยนะบอกยายนะไทยคืตุกี้ยายอยากกินหมูกระทะยายอยากกินมูกะทะผมชอบหมูกระทะผมชอบทะ ชอบหมูกระทะผมชอบข้มกระผมชอบหมูกระทะหมชอบหมูกระทะหมชอบหมูกะทะหมูกะทะหมูกระทะหมูกระทะหมูกหมกระทะหมูกระทะกก คุณแม่ก็จะชิมแล้มนะคมีน้ำจิ้มน้ำจิ้มพี่ติม๋มออกมาให้นะคะดำมากก็ไม่กล้ากินนะคะกวงเป็นมาเร็งถตาเปุ๊ตบกให้กินกอุยมาก,กินมากมาก,กินมาก

涼しいねここ涼しเですก็ส่กวนนะคะบายบายอากอิโอบาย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 แม่ก่อนบายบายม่กัเน่ อยากมีคนเคียงคู่ข่วงแขนกินมบนป่าทูสุกกะดูกหมูบอกเพิ่นให้ฮูแนเดรอร์ลองไม่ได้นะคะเดี๋ยวโดลิขสิทธิ์ โดนไปแล้วนะคะวันศุกร์นะคะก็นั่งเล่นชิวๆไปนะคะ

วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็มากินหมูกระทะโชว์นะคะตอนนี้ก็ได้โอกาสนะคะเกี่ยวอยู่ในห้องคนเดียวก็แอบ,บสวิทกับป๊าป๊านิดหน่อยนะคะยังไงคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะขอบคุณที่ติดตามนะคะแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะขอบคุณมากคะ่ะสวัสดีค่ะ